ท่องเที่ยวของบ้านช่อแลนะครับ เราก็มีนโยบายและวัตถุประสงค์เพื่อเราต้องการให้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทเขินบ้านช่อแลนะครับ ซึ่งว่าการท่องเที่ยวของบ้านช่อแลเนี่ย จะเป็นการ สนับสนุนและการส่งเสริม ประเพณีของคนไทเขินนะครับ ซึ่งกำลังจะ หมดหายไปจากของหมู่บ้านนะครับ เราก็เลยทำการรื้อฟื้นให้เป็นการท่องเที่ยวของ ชุมชนไทเขินบ้านช่อแลกลิ่นหอมตอมโม่นครับ สำหรับสิ่งที่โดดเด่นในชุมชนของหมู่บ้านเรานะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ สินค้าผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะครับ เป็นอาหารพื้นเมือง ประเภทของพืชผักสด พืชผักสวนครัว กล้วยหอมนะครับ ซึ่งมีเอกลักษณ์โดดเด่น ซึ่งความหวานและความอร่อยไม่แพ้จากที่ไหนใด ในประเทศเลยนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็จะเป็นกลุ่มบ้านไม้โบราณนะครับ ซึ่งจะอยู่สองข้างทางของถนนสายวัฒนธรรมไทเขินบ้านช่อแลนะครับ มีเอกลักษณ์ซึ่งโดดเด่น ถือว่าเป็นจุดเดียวแห่งเดียว ในประเทศไทยและอยู่ในโลกนะครับ สำหรับท่านนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวบ้านช่อแลนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อยากให้ทุกท่านได้มา เยี่ยมชมนะครับ วัฒนธรรมของไทเขินบ้านช่อแลนะครับอำเภอแม่แตงอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เราจะมีการท่องเที่ยวนะครับ ทุกๆวัน เสาร์สัปดาห์ที่ 2 และสัปดาห์ที่ 4 ของทุก ๆ เดือนนะครับ บ้านช่อแลยินดีต้อนรับครับกลิ่นหอมต่อโม่นครับ